สวัสดีครับนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าไต่ฮงกงนะครับ ซึ่งด้านหลังผมอยู่นี้นะฮะก็เป็นที่ตั้งของ ตัวศาลเจ้านะฮะก็คือใครมาที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาไหว้ขอพรในเรื่องของสุขภาพนะครับ ซึ่งเป็น เทพองค์หนึ่งนะครับของจีนนะครับเป็นเจ้าจีนอีกองค์หนึ่งที่ว่าถ้าใครมาทางซัวเถามาเส้นก็ โปรแกรมในการมาไหว้ศาลเจ้าไต่ฮงกงนี่ก็คงจะไม่พลาดนะครับ ก็ มาขอพรในเรื่องให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ยืนตรงเนี้ยเก็บองค์ประกอบ
ที่นี่ก็คือศาลเจ้าไต่ฮงกง นะครับศาลเจ้าที่นี่นะครับ ก็คือการมาขอพรมาไหว้เจ้าที่นี่ก็คือเพื่อสุขภาพนะฮะเรื่องสุขภาพเรื่องร่างกายแข็งแรง นะด้านหลังนะครับ ด้านหลังที่ซุ้มประตูตรงนี้ไปนี่จะเป็นหลุมศพนะครับ ก็จะเป็น ฮวงซุยนะฮะฮวงซุย นะครับ เดี๋ยวดูด้านในนิดหนึ่งนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงไต่ฮงกงนะครับ ไต่ฮงกงนี่นะครับ ก็ตามความเชื่อของคนจีนก็จะเป็นนักบวชรูปหนึ่งนะครับ ที่เดินผ่านมาสู่เขานี้นะครับ สู่เมือง ที่นี่นะครับ แล้วท่านก็เป็นคนที่มีจิตใจดีงามนะครับ ก็มาถึงที่นี่นะครับ เห็นที่คนที่นี่นะครับ รู้สึกลำบากเพราะว่าความเจริญทั้งหลายเข้ามาไม่ถึง ท่านก็เลยจะช่วยเหลือนะครับ ทุกท่านที่อยู่ในประเทศไทยก็จะรู้นะครับ ว่าอากงเนี่ยในบ้านเราก็จะเป็นมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ อากงเข้ามาในตอนแรกก็มาช่วยเหลือใน การที่จัดศพไม่มีญาติสวดศพให้ทุกอย่างนะครับ จนชาวบ้านนะครับ เห็นว่าท่านนะครับเป็นคนที่มีพระคุณต่อเมืองคนเมืองนี้นะครับ ทุกคนเมื่ออากงนะครับก็มาเลยสร้าง ศาลาไต่ฮงกงนี้ให้เพื่อเป็นที่ระลึกท่านเอาไว้นะครับ แล้วท่านมาทุกท่านมาถึงที่นี่นะครับ จะมาไหว้นะครับ ต้องไหว้แปะกงก่อนนะครับ จะใช้ธูป5ดอกนะครับ เสร็จแล้วจะไหว้อากงนะครับ ด้านตรงกลางนะครับ ใช้ธูป3ดอกนะครับ และท่านไหนจะเอา ขี้เถ้านะขี้ธูปนะครับ กลับไปบูชาเอาจากตรงกลางนะครับ เพราะว่ากลับไปบูชา ส่วนคนที่มาที่นี่นะครับ ส่วนใหญ่จะมาขอเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วด้านศาลาตรงนู้นนะครับ จะเป็นศพไร้ญาตินะครับ ซึ่งอากงนะครับ แต่ก่อนเขามาช่วยเหลือนะครับ ที่นี่จะมีกระถางธูปอยู่3กระถางธูปนะครับ ขอบคุณครับ
อันนี้นะครับก็คือตัวของศาลเจ้านะฮะ